สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะ เราจะมาเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้วนะคะ มีลัคนาสถิตในราศีกุมก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะ เราจะมาเลือกไพ่ของชาวราศีกุมลัคนากุมกันในช่วงเวลานี้นะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะเราจะมาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็คือดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้ก็ยกย้ายเข้าสู่เรือนการเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะต้องอ่าคิดในเรื่องของการเงินหาเงินวางแผนในเรื่องของการเงินให้มากขึ้นนะคะ คุณอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ แต่ว่าคุณก็มีรายจ่ายมากด้วยรออยู่นะคะ เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยจะเป็นดาวประจำตัวก็จริงนะคะ แต่เข้าสู่เรือนการเงินนะคะ ก็คิดในเรื่องของการทำมาหากิน การหาเงิน การสร้างฐานะ สร้างรายได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าหาได้เยอะมันก็ออกเยอะนะคะ มันไม่ค่อยจะเก็บเท่าไหร่นะคะ ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีตุลและกุมกุมนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะอ่ะเรามาดูไพ่กันนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมนะคะ ได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าเหมือนกับมีเรื่องต่างๆวุ่นวายให้คุณต้องเครียดต้องตัดสินใจโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและก็เรื่องของความรักนะคะ เรื่องราวภายในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับทุกวันวันนี้มันเหมือนมันมันมันไม่ได้ดังใจสักอย่างมันมันหงุดหงิดอะมันเป็นอารมณ์ของการที่เราคิดวนเวียนไปมานะคะ มีไพ่ Hangman The Death นะคะ King ดาบ แล้วก็แปดดาบไปเก้าดาบนะคะ เรื่องราวต่างๆที่มันอยู่ในใจเรานะคะ บางคนบางท่านก็จบเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนบางท่านก็มีปัญหาเรื่องภาวะการเงินหนี้สินก้อนใหญ่นะคะ แก้ไขไม่หมดสักทีนึงนะคะ มีแฮงแมนเข้ามาทำให้เราปวดหัวนะคะ แต่ว่าคุณก็มีโอกาสที่ดี มีช่องทางที่ดีนะคะ ไพ่พระเข้ามา Justice เข้ามานะคะ ก็บ่งบอกว่า ถ้าไพ่พระอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าหากว่าเราติดเวรติดกรรมติดคำพูดอยู่กับใครนะคะเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรซึ่งชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะเผลอพูดไปแล้วเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราได้พูดออกไปนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณต่างๆญาติโกโหติกาบรรพบุรุษของเรานั่นแหละนะคะหรือคนที่เกี่ยวข้องผูกพันสัมพันธ์กับเรา ที่มีมาในก่อนนะคะแล้วก็ขอให้ท่านก็ทำบุญทำกุศลนะคะ ขอขมากรรมแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังปิดกั้นปิดบังเราอยู่เบียดเบียนเราอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะบางคนก็จะมีโชคมีลาภก็ไม่มีการงานบางทีก็แบบติดติดขัดขัดนะคะในช่วงเวลานี้ทั้งที่ดาวก็เพิ่งจะโยกย้ายเดินเข้าสู่ภพ การเงินนะคะแต่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางมันมีความรู้สึกปั่นป่วนเหมือนเราแบบ อ่ายังตั้งตัวไม่ได้ในช่วงเวลานี้ก็อ่ะหันกลับมาตั้งที่ความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะหันกลับเข้ามาที่ใจของเราก่อนปัญหาต่างๆที่มันเกิดมาในในช่วงเวลานี้ที่มันมีเข้ามาอาจจะรบกวนจิตใจเราแต่พยายามนะคะทำยังไงให้ใจเราสงบนะคะอาจจะสวดมนต์ทำบุญหรือฟังธรรมะให้มากขึ้นนะคะหากิจกรรมอะไรทำที่จะทำให้เรามีความสงบในใจให้มากขึ้นนะคะทำบุญทำกุศลมีโอกาสที่คุณจะได้ทำบุญทำกุศลได้ได้ทำบุญใหญ่แล้วก็ได้แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะถ้าเราได้ทำบุญทำกุศลแล้วหรือถึงแม้ไม่ได้ทำก็ทำใจให้สงบนะคะอาจจะสวดมนต์หรืออะไรคุณก็แผ่บุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือญาติโกโหติกาบรรพบุรุษนะคะที่กำลังเบียดเบียนร่างกายจิตใจธาตุขันธ์ของเราอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ขอให้ได้มีส่วนในบุญในกุศลนะคะ เมื่อรับบุญกุศลแล้วก็ขอให้ท่านกลับไปในที่ของท่านอะไรเงี้ยหรือช่วยให้บุญนี้เปิดช่องเปิดทางนะคะให้เรา หาทางแก้ไขปัญหาต่างๆที่เรามีอยู่นั่นแหละนะคะให้ได้ขึ้นถ้าคุณทำแบบนี้แล้วช่องทางในการหาเงินหารายได้และชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นนะคะจะมั่นคงขึ้นหลังจากนั้นเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่มันติดขัดอยู่เราก็ แก้ไขก่อนนะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูดนะคะหรือจิตวิญญาณต่างๆมันก็แก้ไขด้วยคำพูดและการกระทำของเราเนี่ยแหละนะคะคำพูดก็เกี่ยวข้องกับบุญกับกุศลเนี่ยแหละ นะคะก็จะทำให้คุณสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่ามันมันติดขัดอยู่นะคะหรือใครที่มีหนี้สินสะสมนะคะจะร้อนอกร้อนใจในช่วงเวลานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละคนที่จะช่วยคุณได้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดช่องเปิดทางให้กับตัวเองนะคะ ทำบุญให้กับที่อยู่ที่อาศัยของตัวเองบ้านช่องนะคะ ถ้าเราทำแบบ เต็มรูปแบบไม่ได้ก็ขอให้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ใส่บาตร ซึ่งก็ไม่ได้ใช้ต้นทุนอะไรมากมายนะคะ แต่ใช้ใจใช้ความศรัทธา ใช้จิตแห่งการเป็นผู้ให้ของคุณนั่นแหละนะคะ เข้าไปให้เขาก่อน เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเข้าไปสู่ภพกระดุมพระเนี่ยจะเป็นบ้านของดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญของกุศลของจิตวิญญาณของสิ่งที่เราเกี่ยวข้องผูกพันมาจากอดีตนะคะ ให้บุญให้กุศลเข้าไปแล้วบุญนั้นจะเปิดช่องเปิดทางให้คุณนะคะ พบกับ แสงสว่างพบกับ หนทางที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินและชีวิตความเป็นอยู่ได้ดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมและลัคนากุมก็แนะนำเลยนะคะ ก็ขอให้ทำบุญทำกุศลนะคะ ซึ่งตอนนี้ดาวจรก็จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพปัตตนินะคะ ซึ่งก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะ นะคะ กับเจ้าเรือนสุภะเข้าสู่ภพปัตตนินะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เงินทอง เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะคะ สุภะสหัชชะ เป็นการติดต่อสื่อสารนำความสุขไปให้เขานำ คือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักในเรื่องของอะไรเราก็พูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ เราผิดเราก็ขอโทษขออภัย เขาผิดเราก็อโหสิกรรมอภัยให้กันนะคะ ก็จะจบจบปัญหาได้นะคะ ถ้าหากว่า มันไม่มีการยืดหยุ่นหรือไม่มีการ ให้อภัยกันมันก็จะไปได้ยากนะคะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ เจ้าเรือนปัตตนิเข้าสู่สุภะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเจรจากันได้ นะคะ แล้วก็ดาวพระพุธเจ้าเรือนปุตตะกับเจ้าเรือนมรณะก็เข้าสู่ภพสุภะ คำพูดของคุณนะคะ มันจะจบก็อยู่ที่คำพูด มันจะต่อก็อยู่ที่คำพูดนี่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราอยากจะจบเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องของความวุ่นวายใจ เราอาจจะยอมเสียผลประโยชน์บ้างในเรื่องของเงินทองนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เงินทองหรืออ่าสิ่งที่เรารักเราหวงแหนนะคะ เพื่อเป็นการจบปัญหา เพื่อเป็นการจบเวรจบกรรมนะคะ ก็เหมือนกับบอกว่า อ่าเราต้องทำบุญให้เขา เราต้องขอขมากรรม เราต้องเสียสละนะคะ เราอาจจะไม่ได้ผิดในชาตินี้ แต่อาจจะเป็นปัญหาของเก่าของเราในอดีตชาติก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ มันเป็นช่วงแห่งความวุ่นวายใจ มันเป็นช่วงที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆที่มันมีมานะคะ เราไม่ได้มานั่งเลี้ยงปัญหา แต่เราจะต้องแก้ไขมัน เพราะฉะนั้น ช่วงเวลานี้คุณจะต้องได้ได้ใช้คำพูดนะคะ การเจรจาคำพูดของคุณนะคะ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆนะคะ มรณะก็แปลว่าสิ่งเก่าๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพระพุธอยู่ในภพปุตตะและอยู่ในภพมรณะนะคะ อยากจะให้มันจบเราก็จะพูดยังไง อยากจะให้มันต่อเนื่องไป ในสิ่งที่ดีเราจะพูดยังไง อยากจะให้ต่อเนื่องในสิ่งไม่ดี เราควรจะพูดไหม ก็ขอให้คุณลองพิจารณาดูนะคะ เพราะฉะนั้นการกระทำต่างๆ สิ่งเหล่านี้จะแก้กรรมตัวเองก็ต้องใช้คำพูดและการกระทำของตัวเอง แต่หลังจากนั้นเป็นต้นไปนะคะ อัศวินถ้วย The Empress เด็กเหรียญแปดเหรียญนะคะ ชีวิตคุณก็จะดำเนินไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้น การเงินคุณจะดีขึ้น จะมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณทำงานทำเงินได้มากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศี กุมลัคนากุมนะคะ ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้เอาบุญนำทางนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกันมาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะ ที่อยากจะตรวจสอบดวงชะตาโดยส่วนตัวนะคะ ก็ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ